สวัสดีครับทุกๆคนครับพบกันคือเก่าเช่นเคยครับกับช่องอ้ายทิดวาส พาเลาะนะครับมื้อนี้ที่พา มาเดินทางนะครับถนนสาย นาเชือกบรบือนะครับ จากนาเชือกนะครับมายังบ้านเขวาไร่นะครับมาว่าเบิ่งว่าการเดินทางสิเป็นจั่งใดถนนหนทางสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ถนนดีบ่ดีนะครับบรรยากาศข้างทางนะครับเป็นจั่งใดนะครับมาเบิ่งกันนะครับนะครับออกจากตัวเมืองนาเชือกมานะครับ อ่ามาฮอด อ่าทางหน้านี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับทุกๆคน นะครับบ่ทันได้ฮอดใกล้ปานใดดอกนะครับ เขาก็จะวิ่งมานะครับทางหน้าเห็นบ่ครับ อันนี้เป็นทางโค้งครับทางหน้าก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยค้อครับเห็นคูอยู่นะครับนะครับ ทางซ้ายมือนะครับเขาก็ตรงไปเลี้ยวไปนะครับตามโค้งนะครับ ตรงนี้เขาเอิ้นโค้งหนองแสงครับทุกๆคนครับนะครับ โค้งหนองแสงเป็นลักษณะโค้งตัว เอส นะครับ นะครับเขาโค้งแรกแล้วมาเข้าโค้งสองนะครับ นะครับ โค้งสองนี่ครับ โค้งหนองแสงนะครับ ขวามือจะเป็นบ้านหนองแสงนะครับ ตำบลนาเชือกนะครับเออตำบล เขวาไร่นะครับประทานโทษนะครับอำเภอนาเชือกนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับ นะครับ ตรงไปนะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยๆครับนะครับ ไปเรื่อยๆก็เบิ่งวิวข้างทางไปช่วงนี้ก็ ฝนตกฝนลงนะครับในช่วงที่ เป็นเดือนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็พ่อมีใบไม้นะครับให้เห็นนะครับ อ่าสีเขียว ชอุ่มอยู่ข้างสองข้างทางนะครับ ก็เดินทางไปเรื่อยๆครับ นะครับกับอ้ายทิดวาส พาเลาะนะครับ อ่าครับไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นถนน สี่เลนนะครับช่วงนี้ครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือขึ้นหม้อแล้วนะครับขึ้นหม้อดอนกอยแล้วนะครับ ทางซ้ายมือเป็นอบต.ขวาไร่นะครับไปทางขวามือครับประธานโทษโบผิดนะครับ นะครับตรงไปนะครับ เขตหม้อดอนกอยครับช่วงนี้ครับ นะครับ อ่าทางซ้ายมือก็จะเป็นทางเขาบ้านท่าสร้างนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นมอดอนกอยข้างหน้าเป็นมอดอนกอยครับ เป็นยังยังเอิ่นมอดอนกอยครับเพราะว่ามอนี่อยู่บ้านดอนกอยนะครับ นะครับ เห็นมอมานะครับนี่ครับอันนี้อยู่เทิงอยู่เทิงเนินแล้วนะครับภาษา อ่าภาษา กลางเพิ่นสิเอิ้นเนินนะครับ ภาษา บ้านเฮาจะเอิ้นมอนะครับ มอดอนกอยนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นบ้านดอนกอยนะครับ นะครับนี่ครับลงมอมาแล้วนะครับ ทางโค้งพร้อมนะครับลงมอโค้งพร้อมนะครับมอดอนกอยนี่นะครับ ขวามือก็จะไปบ้านห้วยล้าวนะครับ ซ้ายมือก็ไปบ้านดอนกอยนะครับ นะครับเพิ่นครับระยะทางไกล เลยทีเดียวนะครับ เขาก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ คันหนาซาเขาแซงไปนะครับ นะครับตรงนี้จะเป็นทาง ลงเนินมานะครับแล้วก็จะเป็นทางตรงนะครับ ตรง ตรงดิ่งเลยนะครับมองเห็นไกลเลยทีเดียวครับช่วงนี้นะครับ นะครับ ทางหน้าก็จะเป็นบ้านหัวหนองคูนะครับ ข้างหน้านะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับชมกันไปเรื่อยๆครับชมวิวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับไอ้ทิดว่าที่พาเลาะไปนะครับถนนเส้นนี้ถนน หมายเลขสองหนึ่งเก้านะครับ อ่าช่วงระยะ อ่าที่เฮาสิ นำมาเสนอเนี่ยก็คือนาเชือกบ้านเขวาไร่นะครับ ตำบลเขวาไร่นะครับ นะครับอันนี้คือเป็นบ้าน หัวหนองคูนะครับนี่ครับ ฮอดแล้วนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ขวามือก็จะเป็นรพสตนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ แต่ยี่เป็นสถานีใหม่ครับเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ นะครับเราก็แจ้งไปครับ ออกหน้าไปครับ นะครับรถซ่าครับ มาบัง วิสัยทัศน์ในการขับเฮานะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆครับทุกๆคน นะครับ ทางทางก็เขียวชอุ่มสบายตาดีอยู่นะครับ นะครับแต่ว่า ฝนบ่ค่อยตกโดดตะโดนแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆถนนกับเริ่มเป็นสองเลนแล้วเด้นะครับถนนเป็นสองเลนแล้วนะครับ ฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นบ้านบุตรโคตรนะครับ นะครับ นะครับบ้านพุทธโคตนะครับตั้งขวามือก็จะเป็นวัดนะครับ จะพอทั้งโค้งอีกได้ครับบ้านพุทธโคตนี่นะครับ พอโค้งอีกสองโค้งครับนี่ครับ โค้งซ้ายนะครับ ลักษณะตัวเอสหน่อยนะครับ พอเอสใหญ่นะครับ บ่เอสใหญ่คือโค้งหนองแสงนะครับเป็นเอสน้อยๆนะครับ นี่ครับ โค้งขวาอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ตรงไปนะครับอันนี้ครับ นะครับตั้งช่วงนี้ก็จะเป็นทางตรงขึ้นกันนะครับทางตรง นะครับทางข้างขวามือก็รู้สึกเป็นทุ่งนาแล้วนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนาขึ้นกันนะครับ นะครับก็ตรงไปเรื่อยๆครับ นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อ่าจะเป็นเริ่มเป็นทุ่งนาแล้วได้ครับตอนนี้นะครับ อ่าอยู่ข้างทางสองข้างทางถนนหมายเลขสองหนึ่งเก้านี่ครับ ขวามือจะเป็นบ้านโกท่าครับทุกคนนะครับ ขวามือจะเป็นบ้านโกท่านะครับ นะครับซ้ายมือก็จะเป็น ทุ่งนานะครับเป็นสนามฟุตบอลนะครับ ดี เอ็น เอ นะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับก็จะมีร้านขาย ลูกตาลนะครับอยู่ข้างทางนะครับแถวๆนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับเขาก็ตรงไปเรื่อยๆทางหน้าเป็นบ้านโคไร่แล้วนะครับ เขาสีเลี้ยวบ้านโคไร่นะครับ นะครับ ทางหน้าจะเป็นบ้านโคไร่นะครับ นะครับทางซ้ายมือจะเป็นวัดนะครับ ทางขวามือนี่จะเป็นโรงเรียนนะครับ นะครับเขาก็จะเลื่อยไปน้อยหนึ่งก็จะมีทางเลี้ยวนะครับเขาจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนอบตนะครับถนนท้องถิ่นแล้วนะครับ นะครับ มาเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ เทสนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปครับ เข้าถนนท้องถิ่นถนนอบตแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องอ้ายทิดวาส พาเลาะนะครับ ทุกๆคนครับช่องน้อยๆครับ อ่า ขอสนับสนุนแรงใจครับอ้ายทิดวาสพาเลาะนะครับกด ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามครับทุกๆคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ